สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ All New Isuzu D-Max รุ่นล่าสุดนะครับ ลูกค้าเพิ่งออกรถมานะครับ เป็นรุ่นธรรมดามานะครับ มีแต่กุญแจไขไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งนะครับ มาบริการลูกค้าถึงที่นะครับ เดี๋ยวติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จนะครับ จะมาทดสอบระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดธรรมดานะครับ ระบบเปิดปิดธรรมดาเวลากดรีโมทก็จะไม่มีเสียงนะครับ ได้เป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ มีโลโก้ Isuzu ตรงรุ่นนะครับ กัดก้านกุญแจทำให้ครบนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับ ล็อกนะครับ เปิดไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ ล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งครับ เปิด2ครั้งนะครับ เราทดสอบระยะความไกลนะครับของรีโมทนะครับ ว่ากดได้ไกลประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมถอยมาห่างๆเลย ถอยมาไกลๆเลยนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับ เวลากดรีโมทนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ล็อก เปิดนะครับ กดได้ไกลมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ออกรถ Isuzu มาเป็นรุ่นธรรมดามาไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ สามารถติดตั้งใหม่ได้นะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082-616-6655 นะครับ บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ